ฟัง
ว่าว่าว่าเขาสิสูงว่า
ขึ้นไม่ได้ นี่มันขาดรองเท้าแตกมันลงไม่ได้อยู่ดีอะยายรองเท้าแตกอ้าเลยไม่รู้ตัวรองเท้าฟังจะมาใส่ได้ไง ว่าจะลองลงอยู่เนี่ยรองเท้าแตกก็ไม่เอาเดี๋ยวไปไม่ได้มั้ง เอากำลังใจมาเอากำลังใจแบบเธอก็กินไปมันมีสามไม้ก็แย่งกันกันแล้วกันนะ หมูปิ้งอร่อยอร่อยนะเนี่ย แล้วนี่เอาไอ้นี่มาถวายหลวงพ่อเขานึกว่าอยู่ก็เอาไว้ให้ทันเวลามาบ่ายๆก็บอกให้ ไอ้นมไวตามิ้ลเนี่ยนะ ของเขาเพียบว่าต้องกินหรอกพระเขาหาม <laughs> นี่ ปุ้มปุ้ย
ของไปซื้อหรือว่า
มีน้ำจิ้มด้วยก็มาขายก็เลยซื้อก็มามีอยู่ ไม่รู้มันรวมกันหลายๆอย่าง ก็หั่นให้เป็นคำๆอ่ะเออ อันนี้ก็กินกันไป
มื้อนั่นไปไทยอินทผลัมไอ้นวลมันสั่งอยู่แต่ท่านไหนได้ดอก
ไม่มีใช่ไหม
เขามันยังไม่สุก
ยังไม่แก่
ซื้อเบียร์ต้นละพันหามาปลูกแซ่บแซ่บ
แล้วมีไหม
มีแต่ว่ามันยังไม่ได้
ที่บ้านนั่นเหรอ
ไม่ใช่ของหนูของคนอื่นของปู่
แล้วทำไมอ้อยไม่เอามาปลูกบ้างล่ะบ้านเรา
มันแพงบ่มีเงินซื้อ
ต้นเท่าไหร่
2,500 เนื้อเยื่อสีแดง
เอานั่นแหละ 2,500แหละ พอดี 2,500
เนื้อเยื่อไม่กลายพันธุ์นะ
2,500เงินเดือนครึ่งเดือนไป
มันไม่กลายพันธุ์มันอร่อยถ้าไม่ใช่เนื้อเยื่อมันจะลูกเล็กแล้วก็ฝาด
เออของไอ้สำริดน่ะเขาว่าเมียเขาขายดีอ่ะก่อนแรกๆก็
ไม่น้อยๆซ้ำนิ้วโป้นี่
ดีขายดีก็บอกตอนนี้มันก็เริ่มแพงแล้วล่ะ
ไม่เมื่อก่อนมันโลละ400เดี๋ยวนี้มันลดลงแล้วเพราะว่าตลาดมันกว้างคนขายเยอะคนปลูกเยอะ
ลงมา มันเยอะ คนปลูกเยอะมันก็เลยลดลง
เราไม่ต้องปลูกเยอะปลูกแค่กิน
เออพอกินก็ดีแล้ว
แต่ราคามันส่วนมากมิตาฝาดแต่ว่าชิมหลายสวนแล้วสวนนี่หวานบ่ฝาด
หาลำ ฝาด มันฝาดนำหน้าเนาะ
ฝาดนำแต่อันนี้หวานจะติดฝาดนิดหน่อย
เออ
ถ้ามันหวานอย่างเดียวมันก็จะเลี่ยนนะ
เออแล้วนู่นบ้านนู้นเขาก็ดำกันใช่ไหมหนาวดำเสร็จยังเห็นอยู่นั่น
มันอาจจะเป็นแล้วผมว่าเป็นกามันบ่หลาย
ก็ท่านแล้วนะเนาะ
ถ้ามันแก่จัดแล้วมันก็บ่ฝาดดอกมันสิ
นายไปไหนไม่มาล่ะนาย
อยู่ข้างบน
นี่ไปเลย
ยังไม่ลงมากินข้าว
ละ นี่ไง ไปกินน้ำก่อนมาที เออเดี๋ยวไปช่วยกัน โอ้ย
นี่ก็เฮ็ดแล้ว
ถ้าสาวๆกว่านี้หน่อยก็โอเคเธอไม่ได้เอารถมาเหรออ้อยเอามอไซค์มา
มามอไซค์
เออเด็กๆก็ไปโรงเรียน
ใช่
แต่ต้องไปรับไหมเนี่ยหรือส่งไปรับ
ไม่เคยรับให้พ่อไปรับเอา
อ๋อ พ่อเฝ้าบ้าน
บอไปใส่ปุ๋ยอันไป ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยบักทัน
โอ้มีลูกยัง
นี่กำลังสิเริ่มนี่ล่ะ อันหมูเก่ากับมีพ่อได้เสี่ยมพอเขาบ่ได้ บ่มีเงินซื้อฮอร์โมน
เนาะ ค่อยๆเฮ็ดไปยายก็มีอยู่สี่หาลูกพ่อไว้นั่นน่ะ มันกลายพันธุ์แล้วก่อนลูกเท่ากำปั้นเหลือลูกเท่าหัวแม่มือแล้วตอนนี้
มายายต้องตัดด้วย
ตัดแล้วทำสาวมันแล้ว
ตัดสูงเกิน
ตัดสูงอะไรตัดเตี้ยติดดินเลยมันแตกออกมาอีกอ่ะ
เหรอ
เออตัดติดดินเลยมันออกมา
เหลือจักงาเหลือจักงา
3-4 งานแหละ แล้วก็ตัดปลายมันตัดอะไรมันมั่ง
มันยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องบำรุง
มันดอกเยอะแต่มันไม่ติด
ฮะ
ดอกเยอะไม่ติดติดไม่กี่ลูกเอง
ถ้ามันไม่ใช่หน้ามันไม่พ่นฮอร์โมนไม่ติดมันก็จะติดปีใหม่แล้วนะ
เหรอ
นี่มันไม่ใช่หน้ามันเด้
อ๋อมันติดอยู่หน่อยเดียวเอง
ทำนอกฤดูน่ะก็เหมือนหนูนั่นแหละไม่บำรุงมันก็ไม่ติด
อืม ไม่อร่อยไม่อร่อยเอาของเธอดีกว่ามาปลูกบอกเจ้าหนุ่ยบอกเอาของอ้อยก็มาปลูกดีกว่าว่ามีสามรส
สามรสมันจะกินไม่เบื่อถ้า อันเนี้ยมันจะแบบ
นมสดมันก็กินประเดี๋ยวประดาวมันไม่ work
แทนถ้าสามรสนี่
อืม
กินได้ซุมื้อแต่ผู้มากินนะ
นั่น เออ
กินหมากไหมนะมัน
ดีเนาะ
ยิ่งยายทำอบทำแห้งเป็น
เออสบายเลยมันหือวันนั้นนะเข้าผ่าไปย้ายที่มาอย่างไผโทรมา
ผู้ใดเนาะวันนี้ สวัสดีค่ะพี่โตเล่ขอบคุณค่ะแม่โบต้ามาดำนาแม่ ใส่ปุ๋ยคอกน้ำแน่ วันดีลานนท์ขอบคุณค่ะโทรศัพท์ตากแดด
เออเธอมาอีหลาเธอมานี่เธอมานี่
ว่าเม้นฮ้อนเหรอติพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ย้ายมาย้ายมา
ว้ายโทรศัพท์ข่อยตากแดดตะเหิง
อืมอืมอืมเพิ่งเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งมา
ฮัลโหลฮัลโหลขอบคุณค่ะขอบคุณ10 ล้านดวงตา
อืม
มาแม่นาโรดน่ะคันนาทองคำมาดำนาเด้อ
อืม
มาทำแม่มาดำนาพุ่นให้บักใหญ่หนึ่ง แม่ปุ้ยลงดีกว่าเปลืองแบต เอา 25 นาทีเอาคุยกับคุณยายก่อนสวัสดีค่ะคุณยาย
<laughs> สวัสดีจ้าไปละ
นี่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 กล้องนี้คุณยาย
จ้า
เห็นหน้าเจ้าของบ่
เห็น
เห็นบ่นี่
อืม
เอาสวัสดีแล้วก็ลง
สวัสดีแล้วสวัสดีค่ะ
คุณยายมาให้กำลังใจ
อืมนอนให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณพี่แมวขอบคุณป้าแจม